สวัสดีครับ มาเจอกันใน fantasy 800 นะครับ วันนี้มาพูดคุยกันถึงสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ แปะปากมากรับหน้าที่นะครับ ในการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ลิเวอร์พูลอาจจะมีสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าก็ได้นะครับ แม้ว่ามันจะเป็นเส้นทางที่หลายคนมองว่าเป็นเหมือนกับความฝัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อมันยังมีโอกาสก็หมายความว่าลิเวอร์พูลเองก็ยังมีลุ้นนะครับ พูดมาอย่างนี้นะครับก็คงพอจะนึกออกกันแล้วนะครับว่าเส้นทางที่ว่านั้นก็คือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ให้ได้นั่นเองนะครับ เพราะนั่นหมายความว่าเราจะได้โควต้าแชมป์เก่านะครับในการผ่านเข้าไปสู่รอบแบ่งกลุ่มกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ปัญหาก็คือคู่แข่งในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต่อไป นั่นก็คือเรอัลมาดริดนะครับ เจ้าของฉายาแชมป์ยุโรปมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าจำกันได้จริงๆ ก็คือในช่วงที่ลิเวอร์พูลนะครับจับสลากรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย หลายคนอยากจะเจอกันนักหนาเลยนะครับสำหรับเรอัลมาดริดเพราะว่านี่จะเป็นการ แก้แค้นนะครับ หลังจากที่พลาดท่าพ่ายต่อเรอัลมาดริดในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วมาหยกๆนะครับ หลายคนยังคาใจนะครับกับเกมนัดนั้น แล้วก็คิดว่านี่คือการพบกันเพื่อล้างแค้น แต่ในเมื่อผลงานของลิเวอร์พูลนะครับในตอนนี้มันไม่ใช่ในสถานการณ์ที่จะกล้าคิดกล้าฝันนะครับว่าจะเอาชนะหรือผ่านเรอัลมาดริดไปได้หรือเปล่า เพราะว่าทั้งรูปแบบการเล่นฟอร์มการเล่นต่างๆลิเวอร์พูลเองไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีเอาซะเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ฟุตบอลที่แข่งกันในแบบเหย้าเยือนแบบนี้ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แล้วที่บอกว่ามันเป็นเส้นทางแห่งการเลือก และอาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่ช่วงอรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนี้ก็ได้ เป็นเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรอัลมาดริดในชั่วโมงนี้นะครับก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีนักเท่าไหร่นะครับ ผลงานของพวกเขาเองในลาลิก้านะครับก็มีแต้มตามหลังบาร์เซโลนาไปแล้วถึง แปด คะแนน แล้วที่สำคัญเลยก็คือคาร์โล อันเชล็อตติเองก็เริ่มถูกมองถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับผลงานในการทำทีมเรอัลมาดริดแล้วเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเรอัลมาดริดนะครับมีปัญหา นะครับนับตั้งแต่พลาดท่าพ่ายต่อบาร์เซโลนาในฟุตบอลถ้วยซูเปอร์คัพของพวกเขาเองนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยการเสมอกับโซเซดัดแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งจะพ่ายต่อเรอัลมายอร์กามาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นหากนับกันในเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วเรอัลมาดริดเองก็ยังไม่ได้ดูดีแล้วก็เหนือกว่าลิเวอร์พูลไปสักเท่าไหร่ เพียงแต่วันนี้นะครับขวัญกำลังใจของกองเชียร์ลิเวอร์พูลมันหดหู่ไปหมดเลยจากผลงานที่ลิเวอร์พูลได้ทำออกมาในระยะหลัง เอาไม่ต้องอะไรมากนะครับ นับตั้งแต่ช่วงเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมานะครับลิเวอร์พูลเองคว้าชัยชนะได้แค่นัดเดียวในนัด replay รอบ สาม กับวูฟ เอฟ เอ คัพกับวูฟนะครับนอกนั้นเองชัยชนะ ยังหาไม่ได้เลยนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับหากหากลิเวอร์พูลใช้ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาลของพวกเขานะครับพวกเขาสามารถที่จะได้ดาราตัวเก่งๆกลับมาในช่วงนั้นพอดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นอะไรก็สามารถที่จะพลิกแพลงและอาจจะเป็นการยกระดับการเล่นของลิเวอร์พูลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้อย่าลืมนะครับถ้าลิเวอร์พูลนะครับผ่านเรอัลมาดริดไปได้จริงๆในรอบสิบหกทีมสุดท้ายและถ้าพวกเขาไปถึงนัดชิงชนะเลิศพวกเขาจะมีโปรแกรมการแข่งขันเหลืออีกแค่ห้านัดเท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าถ้าลิเวอร์พูลนะครับมีฟอร์มสุดยอดนะครับในเกมที่เหลือหลังจากผ่านเรอัลมาดริดไปแล้วนะครับอีกห้านัดได้พวกเขาอาจจะหยิบตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจากเส้นทางนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่นะครับที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็อย่าเพิ่งหมดหวังหมดกำลังใจนะครับเพราะตราบใดก็แล้วแต่นะครับที่ยังมีโอกาสนะครับที่จะได้ลงเล่นแล้วผลการแข่งขันมันไม่มีใครรู้ครับว่าจะจบลงแบบไหนมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องราวเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้อีกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเองอย่างที่ผมบอกไปว่าเรอัลมาดริดไม่ใช่ช่วงที่ดีนักเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการมาเจอกันตรงนี้ก็อาจจะสมน้ำสมเนื้อแล้วประกอบกับลิเวอร์พูลได้นักเตะหลายๆคนกลับมาสู่ทีมในช่วงเวลาดังกล่าวก็น่าจะทำให้แข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็เชื่อว่าเจอร์เก้น คล็อปป์เองนะครับคงจะไปจัดการนะครับลูกทีมของตัวเองให้กลับมาฟื้นและตื่นขึ้นมาสักทีนะครับกับผลงานอันยอดแย่ที่ผ่านมาตั้งแต่เข้าช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ทีนี้เราก็ต้องคอยมาดูนะครับเพราะโปรแกรมการแข่งขันเองจะแข่งกันในช่วงประมาณ ปลายปลายเดือนนี้นะครับยังมีเวลามากพอนะครับที่ลิเวอร์พูลเองจะกลับมาสู่ความยอดเยี่ยมได้มากขึ้นอย่างที่บอกนะครับ เกมการแข่งขันมันเป็นแบบเหย้าและเยือนเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลเองถ้าไม่ชนะแต่ก็ยังมีสิทธิ์เข้ารอบได้ถ้าสามารถที่จะ จัดการนะครับปกเสมอได้ทั้งสองนัดแล้วก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปลุ้นอะไรในการพิจารณาในการผ่านเข้ารอบต่างๆได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเองก็ขอให้ใจเย็นสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลตรงจุดนี้เอามาพูดกันไม่ได้เอามาพูดกันเพื่อฝืนความจริงที่เกิดขึ้นนะครับแต่เราเอาสถานการณ์จริงๆของทั้งเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลมาลองพิจารณาดูแล้วปรากฏว่ามันก็มีทางที่จะเป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับว่าอาจจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้และที่สำคัญเลยก็คือถ้าลิเวอร์พูลเบนเป้านะครับมาที่จุดนี้อย่างเต็มที่แล้วก็เป็นเป้าหมายเดียวที่เหลืออยู่แล้วทำอย่างเต็มที่ที่สุดบางทีนะครับมันอาจจะเกิด ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นและลิเวอร์พูลเองก็ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฐานะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็หลายคนฟังอาจจะหัวเราะเยาะกับสิ่งที่คิดขึ้นมาแต่ลองพิจารณาดูจริงๆนะครับก็มีทางที่เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็เลยเอามาฝากกันสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่หลายๆคนเองกำลังห่อเหี่ยวและหมดขวัญกำลังใจเรามาทุ่มเทพลังกายพลังใจ ช่วยเชียร์กันในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกัน ก็ยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แม้จะเหลืออยู่ทางเดียว แต่มันก็น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดที่เราพอจะทำได้ในตอนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ fantasy 800 มี Facebook นะครับมีกลุ่มใน Facebook แล้วนะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ก็ ในนั้นก็มีทั้งสาระบันเทิงต่างๆ นานา มีวิพากษ์วิจารณ์นะครับ มีกูรูหลายคนประจำการอยู่ที่นั่นด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นก็ใครอยากจะติดตามก็เข้าไปได้เลยนะครับ Facebook นะครับ กลุ่มของ Fantasy 800 นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ